วิ่งแล้ว อืม อยู่ครับ วิ่งแล้ว อยู่แล้วอืม ยังอยู่ยังอยู่ อยู่แล้ว ใจดีอยู่ใจนี้ หมายเดิมนี่นะครับ ดูว่าจะมีผลงานไหมครับ กัดเหรอ ไม่ใช่ ติดหิน หินติดหิน โอ้ เขาผมมาอย่างเลยเลยครับ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ววิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งแล้วผม วิ่งแล้ว อืมอยู่ครับ วิ่งเลยนะครับสะบัดเหยื่อ ขาดเลยครับผม มาแล้วแต้มแรก สมัยเดิมครับคลองเดิมครับผม คาบเหยื่อแล้ววิ่งออกนอกเลยนะถ้ามุดเข้าข้างในนี่ มีโอกาสขาดเลยนะครับผม ที่ขีบก็ไม่เอามา ไปหนึ่งแต้มนะครับผม ช่อนคลองนะครับ ตัวก็ขาวอยู่นะครับ เป็นหนอนนะครับหนอนยางที่ นี่ครับขาดเลยครับ โอเคครับผมก็สวัสดีพี่ๆนะนะและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม นี่ แต้มแรกมาแล้วครับ นี่เดินเข้ามาข้างในเลยนะ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี มาแล้วน้ำไม่กิน เป็นไงเป็นไงไม่ไม่เอาเบ็ดมาตี ฮะ
ที่แกเอามา
เหรอ โอเคขอบใจ
ห้าคนนะ
กดไหนก็ได้เปิดมาเลย
เสียใต้น้ำเนี่ย
ใต้น้ำตัวนี้ ก็จะเปลี่ยนอยู่ กัดดีเลยตัวนี้ขาดไปสามสี่ตัวแล้ว
น้าได้ถ่ายคลิปไว้ไหมล่ะ
ได้ถ่ายไว้อยู่
ลองไปดูดิ ผมไปตรงนู้นน่ะลุงเขาพูดว่าเหยื่อปลอมมันได้ยาก
เฮ้ย เอฟ ซี นะไม่กินนะครับผม
ช่อนเต็มเลยดิฟ เป็นคอกเลย
แสดงว่าลูกพ่อลูกพ่อกระโดดหรือช่อนพี่
ช่อน
นี่ไงกัดแล้วไง
แล้ว
เหรอ
เป็นไงครับ
กัดแล้ว
วัดเลยปุ้ง
ฮะ นี่ไงกัดแล้ว วิ่งแล้ว
ขอลองคายได้เลย
อยู่แล้วอืม กัดเลยลอยเลย
โอ้ตึง
หลุดไหม ไม่หลุด อยู่อยู่
นี่ก็เล็กๆนะ
เล็กดี
ใส่
ใส่ป๊อก
เก็บปอกไงไงทำน้ำ
โหแค่นี้เราหายากแล้วพี่ซี
นี่ไงมาแล้วครับแต้มที่สอง
อันนี้ยังไม่เจอเลยมั้ง
อืมแต่แค่นี้ผมยังไม่เจอเลยนะวันนี้
เอาจับโซ่ผลงานนะงั้นอ่ะถ้าไม่ ลองเลยอ่ะ
พี่ซีพี่กล้าจับยัง
กล้า
นี่ไง เอฟ ซี เอฟ ซี มาดักรอเลย เอาจับตัวปลาขึ้นมาโซ่ก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกด นี่ไง นี่ใส่ ใส่กำลังดื้อนะใช้นี่โอเคปลาให้สวย ดูกล้องก่อนยื่นนะเออสวยเลยเดี๋ยวส่งรูปให้ โอเคโอเคอ่ะเรียบร้อย
พี่มาเลยโอเค ลองเก็บไฟมันนะ ไม่เป็นไรหรอก
อ่าเดี๋ยวถ่ายส่งรูปให้ อ่ามองกล้องหน่อย เอาไม่ต้องไม่ต้องหลบหรอกอยู่ด้วยกันนั่นแหละอ่ายิ้มยิ้มยิ้มโอเค
ตอนน้ำท่วมเลยพี่
นี่ไง กัดแล้วกัดแล้วไกลแล้ว
อะไรได้หรอ
โลก
ไกลแล้ว
น้าเก่งไหนนักหนาเนี่ย
น้าเขาเก่งขึ้น
ฮะ นี่ไง วิ่งแล้วน่ะ
แล้ววัดเลยก็ได้นะพี่
นี่ไง
แต่นะ
น่าจะคลายแล้วมั้ง
ตายแล้วเหรอ
น่าจะยังยัง
ต้องลองวัดนะ
ยังยังยัง
ยังอยู่
ลองวัด
ยังอยู่ยังอยู่
ข้าววัดมันมาก
<coughs> อยู่แล้ว
อุ้ย
ใส่ดีอยู่ตัวนี้ มาเลยแต้มที่สามมาแล้วครับ
แค่สาม อุ้ยใจ
อุ้ยใหญ่อยู่
ใหญ่
ใส่ดีอยู่ใส่นี้
ใหญ่กว่าตัวดู
เอาลบได้
เล็กกว่าตัวเดิม
ลบหน่อยแป๊บนึงโอเค
เอาเหยื่อนะ
เหยียบไปแล้ว
เอาเหยื่อไป
มาแล้วครับแต้มที่สาม
เหยื่อไปกี่เหยื่อนะ
หมดไปหลายตัวแล้ววันนี้
เฮ้ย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 
พี่พี่ระวัง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บอยู่ตรงนั้นแหละ
อุ้ยใหญ่กว่าตัวนี้อ่ะ
โอ้ใส่นี่ใส่ดีเลย
นะถ่ายมั่งก็ได้นะ
ใส่กำลังเด
โอเค
ให้น้ามาถ่ายก่อนสิ ผมถ่าย พี่ลงถ่าย
ติดใบไม้
นะถ่ายก่อนเลยนะ
แต้มที่สามนะ อ้าวหลุดพอดี
อุ้ยหลุดแล้ว
หลุดเลยพอดี
เราเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายที่บ้าน
สามแต้มแล้ววันนี้ ก็วันนี้สรุปผลงานก็ได้ไปสามแต้มนะ ให้น้อง
ถ้าไม่ขาดเลยนะ
กลับบ้านนะไปทำกับข้าวนะครับผมวันนี้
ถ้าเอ็นไม่ถ้าสายไม่ขาด
อืมก็ ขอขอบคุณพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สายไม่ขาดนี่ก็ได้เยอะเลย
ที่ติดตามรับชมในกำลังใจ ส่องตกปลาน้อยๆช่องนี้มาตลอด